สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็ช่วงนี้ก็จะตามเรื่องป่าไม้ให้มากขึ้นครับนะ ช่วงนี้ก็จะตามเรื่องป่าไม้ให้มากขึ้นครับ เอฟ ซี ครับ ล่าสุดนะครับ เรื่องการปักป้ายทุกท่านครับนะ ก็ฝากถึงทุกคนนะครับ เรื่องการปักป้ายนะครับ เมื่อกี้ได้คุยกับใครบางคนนะ ไม่ไม่เดี๋ยวจะหาผมอ้างอีก ก็ก็ข้อมูลมันมันมันเป็นการยืนยันข้อมูลอ่ะ คือ คือเราคุยเราก็บอกว่าเราคุยนะครับ ไม่ใช่ว่านั้น คือเราคุยกับเจ้าที่แล้วครับ เมื่อกี้เรื่องการปักป้ายนะครับ ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านเนี่ยนะครับ ผมท่านกลับมาครั้งนี้ท่านจะประชุมเร่งประชุมมาเลย เร่งประชุมหารือ ให้มันจบเป็นเคสๆไปนะครับ ให้มันจบเคสนี้เคสนี้แค่นี้นะครับไปนะครับ ผมผมก็ถามท่านว่าเรื่องการปักป้ายเป็นไงครับ จะมีการปักป้ายไหมท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวต้อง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 เอาเข้าที่ประชุมก่อน ผมก็บอกท่านว่าท่านครับ เรื่องนี้มันเป็นแปลงข้างทาง มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของประชาชนของชาวบ้าน การที่เราปักป้ายเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นการเตือนชาวบ้านว่าอย่าทำนะ ถ้าคุณทำแบบเนี้ยนะครับ ทางป่าไม้ก็จะมีมาตรการแบบนี้ คือมันเป็นการปักป้ายเพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่นั้นได้รับทราบ ว่าแปลงนี้นะครับ ถูกยึดแล้ว หรือว่าถูกยึดตรวจสอบ ถูกยึดอ่าอะไรต่างๆนานา เพื่อให้ชาวบ้านเขาได้เห็นเป็นเป็นกรณีตัวอย่าง ท่านก็ท่านก็โอเค ท่านก็โอเคครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการปักป้ายทุกท่านครับ ทุกท่านไม่ต้องกังวลนะครับนะ เรื่องการปักป้าย ส่วนเรื่องที่จะดำเนินคดีดำเนินคดี หรือจะเอาผิดในในโทษฐานใดนั้น ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านเอาเรื่องเข้าที่ประชุมก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ท่านยังยุ่งอยู่ในการปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่อยู่นอกพื้นที่นะครับ ท่านผอ.ก็นะก็ยังยุ่งๆอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องการปักป้ายเนี่ยปักแน่นอนนะครับยังว่าปักแน่นอนนะครับทุกท่าน แต่ก็ขอให้เข้าสู่ขั้นตอนในการทำงานของเขา ถ้าผมทำงานไม่ดีพี่ก็รู้ใช่ไหมว่าจะมีใครมาร้องเรียนผม เพราะฉะนั้นผมผมทำงานผมต้องทำงานอย่างรอบคอบ แล้วก็รัดกุม แล้วก็ให้มันละเอียดมากขึ้น นี่คือสิ่งสิ่งที่ทีมงานคุยกับผม เจ้าที่คุยกับผม เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ วันนี้ผมก็เลยมาอัปเดตที่แปลงที่สองให้กับพี่น้องประชาชนได้สดับรับชมกันใจเย็น เอฟ ซี ครับ เรารอมานานแล้วนะครับ เรารอมานานเรารออีกหน่อยเป็นอะไรไปครับพี่ครับใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ ผมจะตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ผมจะตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ <coughs> นะครับ ส่วนเรื่องแปลงที่สองนะผมก็ได้แจ้งไปแล้วนะ เรื่องนั้นแปลงนั้นผมไม่ยุ่งนะครับ แปลงนั้นผมไม่ขอยุ่งแล้วนะครับ ผมไม่ขอยุ่งแล้ว เพราะว่ายุ่งไปมันก็ป่วยการนะครับ ไม่อยากไปยุ่งแล้วให้มันให้มันให้มันรับผิดชอบของมันเองนะครับ ใครทำอะไรผิดไว้ก็ต้องรับโทษตามนั้นนะครับ เรื่องแปลงที่สองผมไม่ยุ่งแล้วไอ้เรื่องแปลงของไอ้สวนยางนั้นนะผมไม่ยุ่งแล้วครับทุกท่าน เพราะผมเคยเคยกันให้เคยอะไรให้แม่งความดีไม่มีนะครับความดีผมไม่มี แถมยังมาแซะผมเตือนผมอะไรผมผมผมบอกตรงนี้เลยว่าผมประกาศตรงนี้เลยว่าไอ้แปลงสวนยางที่มีตอไม้มีการตัดตอไม้นั้นผมไม่ขอยุ่ง ผมไม่ขอยุ่งนะแต่ถ้าไม่ไม่จบยังมีการนู่นนี่นั่นเดี๋ยวกูจัดให้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาอัปเดตเรื่องแปลงที่สองของเรานะแปลงที่สองของเรา เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับสิ่งที่ผมออกมานำเสนอเนี่ยเพื่ออัปเดตให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้เข้าใจไปพร้อมๆกัน นะครับ ได้เข้าใจไปพร้อมกันผมได้ประสานงานนะครับผมได้คุยกับจระเข้จระเข้ให้ผมติดต่อไปที่นี่ที่นี่ผมก็ติดต่อตามที่จระเข้บอก นะครับเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวจระเข้ก็คงจะ ใหม่ชาละวันก็คงจะช่วยตามอีกทีนึงนะครับใหม่ชาละวันก็ช่วยช่วยตามอีกทีนึง ครับก็ขอบคุณใหม่ชาละวันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ตามเรื่องนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวร้อยเอ็ดก็คงจะตาม วันก่อนนี้ผมได้ข่าวมานะครับว่ามีมีคนโทรไปตามแล้วเรื่องนี้ ก็น่าจะเป็นร้อยเอ็ด นะน่าจะเป็นร้อยเอ็ดที่โทรตามเรื่องนี้อยู่แต่ร้อยเอ็ดไม่ได้มามาบอกอะไรมากมาย นะครับร้อยเอ็ดไม่ได้มาบอกอะไรมากมายร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดกับจระเข้เขาตามอยู่ครับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็ได้ตามเรื่องไปที่พยัคฆภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือข้อสรุปก็คือ เดี๋ยวท่านกลับมาท่านจะเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมเป็นกรณีเร่งด่วน ท่านอยากจะให้เสร็จเป็นแปลงไปเพราะว่างานท่านก็เยอะนะครับแล้วก็ งานท่านก็เยอะนะครับเราก็เข้าใจครับผลแล้วผมก็ให้กำลังใจท่านนะครับบอกว่าท่านทำหน้าที่ถูกต้องดีมาก นะครับผมก็ให้กับเขาผมให้กำลังใจท่านนะครับขอให้เอาพวกนายทุนที่แม่งแบบ บุกรุกป่าเอาพื้นที่ป่าเป็นของตัวเองเนี่ย ช่วยปราบปรามให้หมดซะโดยเฉพาะบ้านบ้านไกลพื้นเที่ยงเนี่ยที่มีประเด็นในนิทานเรื่องนี้ท่านก็ควรที่จะ เร่งให้พวกผมหน่อยเพราะว่าพวกผมรอมานานแล้ว ครับพวกผมติดตามมันนี้มานานแล้วนะครับท่านก็บอกว่าโอเค โอเคครับ ท่านรับเรื่องแล้วนะครับผม ผมบอกท่านว่าผมไปตามเรื่องแต่วันที่สิบเจ็ดวันนี้มันเป็นเดือนฝ่าแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วผ่านมาหนึ่งเดือนอีกสี่ห้าวันแล้วสี่วัน ผมบอกว่าเดี๋ยวจะหรือท่านให้ผมขึ้นไปตามอีกรอบนึงท่านบอกไม่ต้อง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  ฮะ ท่านบอกไม่ต้อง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  นะครับท่านบอก ท่านบอกผมว่าไม่ต้องไม่ต้อง หรือจะให้ผมกับกุมารแค่กุมารโคง ไปตามอีกเรื่องหนึ่ง หรือว่ายังไงครับ ท่านบอกว่าไม่ต้อง <laughs> อ่า เพราะฉะนั้นสิครับเพราะฉะนั้นครับนะก็อัปเดตให้กับพี่น้องประชาชนครับก็เป็นข่าวดีเนาะเรื่องการปักป้าย นะครับเรื่องการปักป้ายคือเรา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 ตามครับเราตามให้รู้ว่าเราตามนะเราไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เรื่องนี้เงียบนะเราตามเรื่องนะเราไอคนที่มันร้องมันก็อยากจะรู้ผลว่ายังไง แล้วก็ประชาชนให้ความสนให้ความสนใจกับเรื่องนี้ นะครับประชาชนให้ความสนใจกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นท่านก็ต้อง ปิดเคสให้ผมหน่อยเพราะว่ามันก็นานแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ว่า มันนานท่านก็อธิบายให้ฟังว่าที่มันนานเพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้นะ ท่านก็โอเคอธิบายผมเข้าใจนะครับนะก็ขอให้ท่านสู้ๆในหน้าที่การงานขอให้ ท่านนะครับเอาพวกนายทุนนะครับทั้งหลายนะครับเอามาลงโทษให้ได้ นะครับเอามาลงโทษให้ได้นะครับทุกคนนะครับก็ อยากให้ทุกคนนะครับนะ เข้าใจนะครับในบริบทนี้นะครับให้แล้วก็ให้เข้าใจเจ้าที่ด้วย นะครับแต่ผมเชื่อว่า เอฟ ซี พวกเราเข้าใจครับ เอฟ ซี พวกเราเข้าใจเจ้าที่ครับในการทำงานครั้งนี้พวกผมเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจนะครับเข้าใจใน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 การทำงานของท่าน ในบางขั้นบางตอนที่ท่านทำอยู่ นะครับเราก็ต้องให้เวลาท่านครับนะแต่ท่านบอกว่าเรื่องการปิดป้ายนะผมบอกท่าน มันเป็นเคสตัวอย่างให้กับชาวบ้านขับรถผ่านไปผ่านมาชาวบ้านก็ได้เห็นว่าแปลงนี้มีการตรวจยึดแล้ว นะครับเพื่อที่ชาวบ้านเนี่ยจะได้ไม่ทำเป็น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 เยี่ยงอย่างเอาแบบอย่าง นะครับให้ชาวบ้านกลัวนะครับท่านก็โอเค นะครับท่านก็โอเค นะครับก็ จริงๆก็มาอัปเดตให้พี่ฟังอ่ะเดี๋ยวไม่อัปเดตเดี๋ยวก็จะหาว่าไม่ตามเรื่องไม่อะไรกันนะครับนะไม่ตามเรื่องไม่อะไรกันเราเป็นเจ้าของเราเป็นผู้ร้องเราก็ต้องตามเรื่องผมมาตามเรื่องอยู่แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างเราตามเราก็ ไม่ได้มาพูดอะไรมากมายในโซเชียลนะครับแต่ช่วงหลังก็มาพูดโซเชียลเดี๋ยวก็ถูกด่าอีกว่าหิวคอนเทนต์กัน มันก็จะมีคนประเภทนี้ครับมันก็จะมีคนประเภทที่ว่าไอ้เหี้ยมึงเป็นเจ้าของเรื่องมึงไม่ตามวะ ตาม แต่เราไม่ทำคอนเทนต์แต่เวลาเราทำคอนเทนต์ เวลาเราออกมาชี้แจงอัปเดตก็หาว่าเราเนี่ยเอาเรื่องแบบไปชี้โพงให้กระลอกอีกอะไรเงี้ยไม่ใช่เราไม่ชี้โพงให้กระลอกเรามาอัปเดตให้กับ เอฟ ซี พวกเราได้ฟัง ว่าตอนนี้เรื่องป่าไม้ไปถึงไหนแล้ว ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับเราก็จะตามเรื่องนี้เองนะครับ <coughs> ผมจระเข้กับร้อยเอ็ดตามเรื่องนี้เองทุกคนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแล้วก็ไม่ต้องกังวล <coughs> ไม่ต้องกังวล อะไรครับทุกท่าน นะครับก็ส่วนคนไหนจะไปฟังช่องไหนอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาเราก็ไม่ได้ห้ามกันทุกท่านครับนะ แต่เราเราเราขอบคุณที่เรามาร่วมกันจับมือกระทืบอีดำ นะครับ นะกระทืบอีดำ นะแค่นั้นครับอุดมการณ์ผมคือกระทืบอีดำ กระทืบยังไงครับกระทืบเอาความผิดของมันออกมาเปิดโปงให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นกัน แค่นี้ครับทุกท่านแค่นี้ครับนะโอเคครับอัปเดตล่าสุดนะครับ